สิ่งนี้คือบทเรียนของคนรุ่นใหม่ ที่ขาดประสบการณ์ ขาดความรู้นะครับแต่ คนรุ่นใหม่ก็เลือกเลือกเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศคือหายนะในประเทศไทย ก็กำลังเกิดชิปขึ้นมาทุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของก้าวไกลฮะบางคนสงสัยว่าก้าวไกลหายไปไหนทำไมไม่เห็นการเคลื่อนไหวเลย ไปดูกลยุทธ์ของทางฝั่งก้าวไกลกัน
ผมเกรงใจท่านประธานเพราะผมรักท่านประธาน ผมไม่อยากให้ท่านประธานโดนอะไรไปมากกว่านี้ผมมองยังไงมันไม่ใช่ สาไอ้แบบพระราชทานอะไรตรงนั้นนะครับด้วยความเคารพเพื่อเป็นกลางเพื่อแก้ปัญหานี้ซะให้เป็นปัญหาส่วนรวม ก็มาถกเรื่องนี้โดยคณะกรรมการด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ได้ครับผมว่าเราอย่าใช้เวลาเรื่องนี้เลยนะครับก็ ผมอยู่ในการประชุมสมัยที่แล้วนะครับก็มีการพูดคุยกันเรื่องเครื่องแต่งกายพอสมควร แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมานะครับผมเองก็เคารพทุกท่านนะครับถ้าไม่สบายใจยังไงเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดีขึ้นได้แต่ผมยืนยันครับผมแต่งตัวถูกต้องตามระเบียบของสภาทุกประการนะครับ ท่านปกรณ์ฤทธิ์ประท้วงเหรอครับ คือ สมาชิกครับผมไม่อยากใช้เวลาเรื่องนี้แล้วนะครับผมคิดว่า ยังไงข้อเสนอของท่านอดิศรผมจะรับไปนะครับว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องของข้อบังคับเรื่องนี้ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีครับผมก็ให้เกียรติสมาชิกทุกท่านที่แต่งตัวหลากหลายมากนะครับวันนี้ถ้าเอาสากลนิยมกันจริงๆเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ผ่าน นะครับถ้าใช้มาตรฐานแบบเดิมนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเข้าสู่เรื่องเนื้อหาการประชุมเลยนะครับส่วนเรื่องของระเบียบต่างๆนั้นผมจะนำไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ
หมออ๋องนะฮะหรือบางคนเรียกว่าหมอหมาเนี่ยนะซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าได้ฉายาว่า ท่านรองหมูกระทะเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็โดนสมาชิกของทางฝั่งเพื่อไทยเล่นงานในเรื่องของการแต่งกาย แต่งกาย ไม่ถูกระเบียบ ของสภานะฮะเข้ามาทำการประชุมสภา สมาชิกก็ไม่พอใจฮะก็โวยวายนะฮะก็เลยเป็นที่มาของการโดนอีกรอบหนึ่งก่อนหน้านั้นก็ โดนเล่นงานว่ารองประธานหมูกระทะ นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือในส่วนของก้าวไกล ตอนนี้ ต้องได้เป็นฝ่ายค้าน พอเป็นฝ่ายค้าน สิ่งที่ตามมาของก้าวไกล นะครับก็คือ จะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ตอนนี้นะฮะก้าวไกลก็บอกว่าจะไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่จะเป็นฝ่ายค้านเฉยๆจะไม่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน นะเพราะรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแล้วจะทำให้เขาไม่ได้อะไรเลยนั่นก็รวมถึงรองประธานสภาจะต้องลาออก ด้วย สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ เราคงเห็นชัดเจนนะฮะ ก็มาตั้งคำถามว่าเป็นพรรคการเมืองที่ชนะอันดับหนึ่งนะฮะ แต่ทำไมไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรค เพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองที่มีการจัดตั้งอันดับหนึ่ง ก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเช่นกัน ในรัฐธรรมนูญนะครับได้เขียนไว้ชัดเจนฮะ ไม่ใช่ให้พรรคที่จัดตั้งอันดับหนึ่ง นะครับ เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแต่ ในรัฐธรรมนูญเขียนว่า ให้พรรคการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงได้มากเกินกึ่งหนึ่ง ให้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับและก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคอันดับที่สองหลังจากที่เพื่อไทยไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ แต่ทางฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยสามารถรวบรวมเสียงได้ จึงเป็นที่มาการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับวาทกรรมที่ก้าวไกลเอามาใช้ก็บอกอะไรก็ไม่ได้เป็น พรรคเสียงข้างมากอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยรัฐบาลก็ตั้งไม่ได้เหลือแต่ รองประธานสภานะฮะรองประธานสภาเนี่ยก็จะไม่ยอมละนะฮะจะไม่เป็นประธานสภาละพิธาก็ถูก สั่งพักการทำงานตกลงมาจะยังไงกันแน่เราได้เห็นพฤติกรรม นะฮะของนักการเมืองที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่โน่นนี่นั่น สุดท้ายเข้ามาก็เพื่อผลประโยชน์ นะครับตอนนี้ มีการเลือกตั้งซ่อม ที่ระยองก็เกิดจากก้าวไกลฮะ เอา กาด ของ วีโว่นะฮะคือกาดของกลุ่มม็อบสามนิ้วเนี่ย มาเป็นสสปรากฏว่าได้เป็นเข้ามา เป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติซึ่งกกตบอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง รู้อยู่แล้วว่าเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ นะครับแล้วยังมาลงสมัครเลือกตั้ง นะครับย่อมโดนดำเนินคดีตามกฎหมายฮะมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีและก็มีการปรับด้วยไม่เกิน สามแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่จบแค่นี้ฮะคนรับรองอย่างพิธาเนี่ย นะฮะอยู่ที่ว่าคำร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดด้วยหรือไม่ เพราะไม่มีการตรวจสอบประวัติให้แล้วเสร็จก่อนจึงมีการ ดำเนินการ นะครับในเรื่องนี้ นะครับแต่ เขาแก้เกมแทนที่ว่าจะให้กกต.ชี้เขารีบให้ลาออกแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมแล้วหวังว่าเขาจะได้รักษาเสียงคะแนนเสียงตรงนี้ไว้เห็นไหมฮะสิ่งที่เห็นก็คือว่าก้าวไกลกำลังทำเรื่องอะไรอ้างประชาชนแต่สุดท้ายเขากำลังทำเรื่องผลประโยชน์ ล้วนๆเลย นะครับผลประโยชน์ของพรรคการเมืองซึ่งมีเจ้าของ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก่อนหน้านี้ก็มีสสของเขาฮะก็ก่อเรื่องก่อราวมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแล้วก็มีอีกหลายกรณี ล่าสุดก็หมออ๋องเนี่ยนะ แต่งกายชุดคอจีบเนี่ย ไปเป็น ทำหน้าที่เป็นประธานสภาซึ่งก็โดนทักท้วงโดนต่อว่า สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ คนรุ่นใหม่กำลังสร้างปัญหาและความไม่รู้เท่าทันทางการเมือง ความที่ไม่เคารพกติกานะครับเอาทุกอย่างพยายามจะทำทุกอย่างกำลังมีผลสะท้อนย้อนกลับก้าวไกล ซึ่งที่ผ่านมาคนรุ่นใหม่และเป็นประวัติศาสตร์นะครับในประเทศฝรั่งเศสคือเอ็มมานูเอล มาครองนะครับตอนนี้ก็ประเทศเกิดการจลาจลเกิดการโกลาหลติดต่อกันมาหลายปีนะครับได้เป็นประธานาธิบดีเพราะคนดีหน้าตาหล่อนะครับอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจคือยูเครนนะครับยูเครน ก็ ปรากฏว่านำประเทศก้าวสู่สงครามทั้งที่ก่อนเลือกตั้งก็ประกาศว่าจะไม่นำประเทศเข้าสู่สงคราม แน่นอนต่อต้านสงคราม แต่สุดท้ายเป็นคนนำประเทศเข้าสู่สงคราม และก็ปรากฏว่าทำให้คนยูเครนได้รับบาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินของยูเครนได้รับความเสียหาย เศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับล้มละลายอย่างมหาศาลเลยทีเดียวสิ่งนี้คือบทเรียนของคนรุ่นใหม่ ที่ขาดประสบการณ์ ขาดความรู้นะครับแต่ คนรุ่นใหม่ก็เลือกเลือกเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศคือหายนะในประเทศไทย ก็กำลังเกิดชิปขึ้นมาทุกวัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อม เคียงข้าง ตลอดไป